สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Heroes Evolved กันอีกครั้งนะผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวในฝั่งของเซิร์ฟจีนนะผมซึ่งมีตัวละครใหม่เข้ามาหนึ่งตัวนะผมสำหรับตัวนี้ก็มีชื่อว่าตือโป๊ยก่ายนั่นเองครับ หรือว่าพี่อู๊ดของเรานั่นเองครับ <laughs> ผมเรียกมันว่าพี่อู๊ดนะครับก็ตัวนี้เป็นสาย fighter strength นะผมที่ค่อนข้างที่จะเถื่อนนะผมสำหรับตัวนี้ damage จาก skill ค่อนข้างแรงนะผมแล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่องเร็วมากนะผมแล้วก็นะผมมีจุดเด่นที่ความถึกนะผมตัวนี้ อือหือนี่ครับ แหมก็ไปดู skill กันดีกว่าครับว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับผม มาดูกันที่ skill ที่หนึ่งของพี่อู๊ดครับสำหรับ skill นี้ครับผมก็เมื่อกดใช้ครับตัวเราจะฟาดคลาดในมือนะผมไปด้านหน้าในทิศทางที่เรากำหนดครับเป็นเส้นตรงครับผมในระยะ หนึ่งพันสามร้อย แรงเพื่อทำ damage เวท ใส่เป้าหมายครับทุกตัวครับ ที่อยู่ในระยะ skill ครับพร้อมกับยกศัตรู ให้ลอยขึ้นแล้วก็ตกลงมานะผมเป็นเวลาหนึ่งวินาทีครับผม skill นี้จะสร้างรอยบนพื้นห้าวินาทีครับศัตรูที่อยู่บนรอยครับจะโดนลดความเร็ว ในการเคลื่อนที่ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมที่เลเวลสี่ก็จะทำ damage แบบเวทครับสามร้อยยี่สิบ damage ครับ มาครับลองดูครับผมนี่ นี่ครับศัตรูเดินมาครับเห็นไหม ฟาดไปครับเห็นไหมครับจะยกศัตรูให้ลอยขึ้นเห็นไหมครับผม แล้วก็จะโดนลดความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ครับผม แบบหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับเป็นไหมครับงัดศัตรูให้ลอยขึ้นแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมลอยจะอยู่บนพื้นห้าวินาทีครับผมสำหรับ skill นี้ครับ มาดูกันที่ skill ที่สองของพี่อู๊ดครับผมสำหรับ skill นี้ครับเมื่อกดใช้ครับตัวเราครับจะทำ damage ใส่ศัตรูครับที่อยู่ด้านหน้านะผม ในระยะแปดร้อยแรงนะผมขอบเขตของ skill จะเป็นรูปพัดเห็นไหมครับผมนี่จะเป็นรูปพัดครึ่งวงกลมนะ นี่แหละครับ เป้าหมายจะโดนลดเกราะครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่และลดเอฟเฟกต์ในการฟื้นฟูพลังชีวิตทุกรูปแบบครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมสำหรับ skill นี้ ที่เลเวลสี่ครับจะทำ damage ครับแบบเวทครับหนึ่งร้อยสี่สิบครับผมลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมสามารถทับซ้อนกันได้สาม stack นะผมแล้วก็จะลดเกราะของเป้าหมาย สิบสี่ ครับสามารถทับซ้อนกันได้สาม stack อีกเหมือนกันนะผมสำหรับ skill นี้ผมแล้วก็ที่สำคัญครับ skill นี้ cooldown แค่ สองจุดห้า วินาทีครับเร็วมากนะผมนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ cooldown เร็วครับ นี่จะลดเกราะทับซ้อนกันได้นะผมอือนี่ครับถ้าเราโจมตีก็โอ้โหครับ แถมลดการฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สำหรับ skill นี้ครับ มาดูกันที่ skill ที่ สาม ซึ่งเป็น skill ultimate ของพี่อู๊ดนะผมสำหรับ skill นี้ครับเมื่อกดใช้ครับตัวเราจะแปลงร่างเป็นมนุษย์หมูป่านะผม และอยู่ได้นานถึง สี่สิบ วินาทีนะผมเราจะได้ เอช พี เลือดนะผมเพิ่มขึ้นครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้นครับผมทุกครั้งที่เราใช้ skill ใดๆครับผม เมื่ออยู่ในร่างนี้ครับผมตัวเราจะได้รับการฮิวเลือดนะผม แล้วก็บวกกับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมของเลือดสูงสุดของเรานะผมและที่เลเวลสามก็ ตัวเราครับ จะได้รับเลือดนะผม สี่ร้อยห้าสิบ นะผมในขณะแปลงร่างนะผมเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมทุกครั้งที่เราใช้ skill ครับจะฮิวเลือดให้กับเรา แปดสิบห้า นะผมแล้วก็บวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเลือดสูงสุดของเราครับผมที่เลเวลสามนะสำหรับตัวนี้ครับ แหม โดยเฉพาะ skill ที่สองครับมี cooldown แค่ สองจุดห้า วินาทีนี่ วิ่งฮิววิ่งฮิวได้เรื่อยๆเลยนะผม <laughs> นี่ครับกดแปลงร่างครับผมนี่ครับเห็นไหมครับแปลงร่างเป็นมนุษย์หมูป่าแล้วก็กดใช้ skill ที่สองครับ นี่ครับใช้ skill ใดๆครับเลือดเราจะเด้งเห็นเห็นไหมครับเลือดเราจะเด้งขึ้นนะผมสังเกตดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับเลือดเราจะเด้งขึ้นนี่แล้วผมอืม นี่ครับโอ้โหแล้วก็ skill ที่สองมันทับซ้อนนะเมื่อแปลงร่างตัวนี้จะเถื่อนมากครับ นี่แหละครับผม สำหรับ skill ที่สามของ นี่ครับพี่อู๊ดครับผม มาดูกันที่ skill ที่สี่ซึ่งเป็น skill กดใช้อีกหนึ่ง skill ครับสำหรับ skill นี้เมื่อกดใช้ skill นี้ไปด้านหน้าครับจะเป็นการดึงศัตรูให้เข้ามาหาเราครับผมแต่ถ้าเราใช้ skill นี้ไปด้านหลังจะผลักศัตรูที่อยู่ด้านหน้าให้กระเด็นถอยหลังไปครับ skill นี้จะสร้างความเสียหายพร้อมกับลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินาทีครับหากศัตรูโดน skill นี้แล้วกระเด็นไปติดหินครับหรือว่าโดนเราดึงมาแล้วติดหินครับ หรือว่านะผมศัตรูนะ ยังยืนอยู่บนรอยแยกครับที่เกิดจาก skill หนึ่งของเราครับผมแล้วโดน skill นี้เข้าไปครับจะทำให้ติด stun เป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะผมนี่ครับ โอ้โหถือว่า ค่อนข้างที่จะปวดเลยทีเดียวครับผมนี่ครับที่เลเวลสี่ก็ทำ damage สองร้อยห้าสิบ damage นะผม มีระยะหกร้อยห้าสิบนะผมอ่ะ นี่ครับถ้าใช้ skill ไปด้านหน้าครับเห็นไหมครับ นี่ครับจะดึงมาครับผมหาเราครับ แต่ถ้าใช้ skill ไปด้านหลังครับดูครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับจะดีดออกจากตัวเราครับเอ๊นี่แหละครับประมาณนี้ครับ หากเราใช้ skill แล้วศัตรูติดหินครับดูครับแหม skill ไปด้านหลังครับผลักนี่ครับผมเห็นไหมครับจะทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลาหนึ่งวินาทีครับนี่เห็นไหมครับ นี่มึนเรื่อยๆครับนี่แหละครับผม แล้วก็หากศัตรูอยู่บนรอยแยกที่เราสร้างขึ้นครับดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับศัตรูจะติด stun เหมือนกันนะผมนี่ขณะที่อยู่บนรอยแยกครับ นี่แหละครับผมไม่ว่าจะเป็นการ ผลักออกไปหรือว่า ดึงเข้ามาครับเห็นไหมครับแหมศัตรูจะติด stun ครับผมขณะที่เราดึงถ้าศัตรูติดหินมันก็ติด stun เหมือนกันนะถ้าหลังเราชนหินแบบนี้ครับหากเราดึงศัตรูมาแล้วศัตรูชนหินนะผมเห็นไหมครับแหมศัตรูก็จะติด stun เหมือนกันครับนี่แหละครับสำหรับ skill ที่สี่ของ พี่อู๊ดของเราครับสำหรับแนวทางการอัพ skill ครับ ผมจะอัพ skill สองนำครับช่วงต้นเกมเพราะว่า skill สองค่อนข้าง cooldown เร็วครับผมเมื่อเราแปลงร่างครับใช้ skill สองรัวๆเลือดเราก็จะเด้งรัวๆครับเพราะว่า skill ulti ของเราครับ เมื่อเราใช้ skill ใดๆก็ตามครับนี่ครับ เราก็จะได้เลือดนะผมเพิ่มขึ้นนะผมแถมก็บวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเลือดสูงสุดของเราครับนี่ครับเห็นไหมครับใช้ไปรัวๆเลือดเราก็เด้งรัวๆครับส่วน skill หนึ่งกับ skill ที่สี่ก็เอาไว้ combo ครับผม เอาไว้หนีเอาไว้เข้านะผมนี่ครับ นี่ครับอาจจะดึงมานี่ครับให้ทำให้ติด stun นะผมหรือว่า ผลักออกนะผมในจังหวะที่เราหนีครับแต่ว่าการใช้ skill ที่สี่เนี่ยต้องระวังนะผม เออจังหวะจะหนีอาจจะเป็นการดึงเขาเข้ามาหาเรานะผมหนักกว่าเก่าอีกครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับแล้วก็ดึงเข้ามาครับนี่ครับแล้วก็ นี่ combo skill เรื่อยๆครับเห็นไหมครับ นี่ครับ แปลงร่างครับไล่ตีครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับ สำหรับ skill ต่างๆของฮีโร่ตัวนี้ครับผมมาดูกันที่ gear item ของฮีโร่ตัวนี้ครับผมสำหรับตัวนี้ก็เน้นไปที่สายถึกอย่างเดียวแล้วผมอันแรกก็เป็นนี่ครับเท้าเกราะครับแหม block damage นะผมอันต่อไปก็เป็นเกราะไฟครับผมแล้วก็นี่ครับ block damage กันเวทนิดหน่อยนะผมอันนี้ก็เป็นค้อนสายฟ้าครับผมแล้วก็เป็นเกราะสะท้อนหัวใจเลือดครับผมหรือว่าใครจะเล่นเป็นอันนี้ก็ได้ครับผมเกราะจักรพรรดิหรือว่าอาจจะเป็น item damage สักชิ้นก็แนะนำเป็นมือม่วงครับผมเพิ่ม strength แถมลด cooldown ให้เรานะผมอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับหรือว่าจะเป็นสาย pure damage จากอันนี้ก็ได้นะผมนี่ครับเพราะว่าตัวนี้เน้นใช้ skill สองรัวๆครับ skill สอง damage น้อยก็จริงครับแต่ว่าสามารถทับซ้อนกันได้แถมยังลดเกราะชาวบ้านก็ด้วยครับผมตัวนี้จะเล่นคล้ายๆกับตัว Beetle Back ครับผมหมูขนใน .A นะถ้าใครเคยเล่นครับตัวนี้จะคล้ายกันครับ นี่ครับเน้นใช้ skill สองรัวๆครับผม mana ก็ไม่ต้องกลัวหมดแล้วครับผมมีค้อนสายฟ้าอยู่ครับเพิ่ม mana ให้เรา สามร้อยเลยทีเดียวครับ
An enemy has been slain. Killing spree. Has been slain.